วันนี้เราอยู่กันในเกมที่เราจะต้องตามหาสิ่งของในแมปอันกว้างใหญ่นั่นเอง จะมีสิ่งของที่เขากำหนดให้แล้วเราก็ต้องตามหานะครับ สิ่งของก็จะอยู่ข้างล่างนั่นเอง จะมีจำนวนบอกด้วยว่าเราจะต้องตามหาเท่าไหร่ โอเค เราตามหากันก่อนจะไปรับชมก็กดไลค์ก่อนนะ แล้วลุยกันเลยวู้ฮู้ มาถึงจะมีสิ่งของอันไหนกันนะที่เราสามารถตามหาได้ง่าย ๆ อย่างเช่นแว่นตานี้เราเจอแล้วเห็นไหมครับ เจอแล้วแล้วก็กดคลิกที่แว่นตา อ่า เราก็ได้แว่นตามาแล้ว ต่อไปเป็นลูกบอล อ่า ลูกบอลชายหาดใช่ไหม เราก็เจอแล้ว นี่ก็ลูกบอลชายหาด เจออีกแล้วนะ สวัสดีนะเด็กทุกคน ฉันสตีฟเองเกาะอยู่ตรงไหล่แกนะไอเด็กน้อย สวัสดีที่ได้รู้จักนะ ไว้เจอกันนะลาก่อน ไม่ใช่ละ เราเพิ่งเริ่มต้นเองสตีฟ เราลุยกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็ต้องตามหาก่อน อย่างเช่นแว่นตานี้เราเจออีกแล้วสองทับสี่แล้วเห็นไหมครับ จะมีหลายแมปเลยหลายแผนที่เลย แต่ว่าตอนนี้เราเล่นถึงแผนที่ที่สามก็คือ แผนที่ทะเลทรายนั่นเองอ่าถ้าดูคลิปเก่าๆของพี่ปาโอก็คงจะเคยดูกันมาบ้างนะ แต่ว่าเคยเล่นไว้นานมากละ แต่ว่ารอบนี้นึกขึ้นได้ก็เลยเล่นหน่อยดีกว่า เพราะว่าสนุกดี ถังน้ำมีไหมนะไม่มี ต้องมีดาวนะ ต้องมีดาวอุ้ยเจอแล้วลูกบอล ลูกบอลแล้ว อันนี้ก็คือ เจอแล้วเปลือกหอยเชลล์นั่นเอง ขึ้นไปสิเจอหาดทรายปราสาททราย สุดยอดปราสาททรายแล้ว แล้วต่อไปก็คือดาว มีแปะอยู่ตรงนี้อู้เจอแล้วอย่างง่ายดายต่อไปเป็นทางขึ้นข้างบนก็ต้องมีปูสิครับ ก็เจอปู แต่แปลไทยเป็นกุ้งเฉย แต่ไม่เป็นไรจะปูหรือกุ้ง ตัวมันก็คือปูนั่นเอง ทุกคนคงรู้อยู่แล้ว ทางที่ดีเราเจอเปลือกหอยแล้ว เจอปูอีกหนึ่งตัวโอ้โหไม่ยากเท่าไหร่อะเนี่ย เหมือนกับว่าเราจะต้องกระโดดไปตามทาง ชุบ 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 ฟึบ ได้อยู่นะ ตัวนี้เป็นประภาคาร โอ้แล้วก็มีดาว มีบอร์ด บอร์ดตรงนี้นับไหมนับด้วย อยู่ไหนนะบอร์ด บอร์ด บอร์ด บอร์ดเฮ้ย นับแต่ว่าหายไปอะเด แต่ไม่เป็นไรเราเจอปูแล้ว ได้ปูมาหนึ่งตัว ตรงประภาคารนี้ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันนะ มีขอนไม้ด้วย ต้องหาขอนไม้ด้วยนี่นะ สุดยอด เราเจอขอนไม้แล้ว ขอนไม้กับเรือหรือเปล่านะ หรือว่าเราจะหาทั่วแล้ว ดูรอบๆก่อน บนต้นไม้มีไหมเนาะ ต้นไม้จะมีไหมเนาะไม่มีแล้ว โอเค แสดงว่าโซนนี้เราหาแล้วนะทุกคน จำด้วยนะว่าโซนนี้เราหาแล้ว ต่อไปเป็นเรือลำนี้ มาดูก่อน เรือลำนี้ไม่มี อุ้ย แต่มีบอร์ด อ่า กระดานโต้คลื่นนั่นเอง เจอแล้ว แล้วก็เจอเปลือกหอยเชลล์ ตอนนี้เราเดินทางมาได้ประมาณ ประมาณเดี๋ยวจับแว่นอันนี้ก่อน หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วเด้อแป๊บเดียวเองเห็นไหมรวดเร็วไหมนี่ช่วยกันตามหานะครับทุกคนหรือว่าพี่ปาโอพลาดหรือหล่นตรงไหนไปแล้วทุกคนเห็นก็คอมเมนต์บอกกันได้นะเพื่อนๆโอเคเราเจอแว่นอีกละแว่นเราครบแล้วสี่ชิ้นนั่นเอง เดี๋ยวเราจะต้องตามหาตรงไหนต่อนะโซนตรงนี้เราเจอแล้วแต่ดาวอ่ะดูเหมือนจะหายากนะ เออเจอขอนไม้ตรงนี้นะถังน้ำไม่เกี่ยวโอเค โหหายากแล้ว เริ่มยากแล้วเห็นไหมบอกแล้วว่ามันยากเพราะดาวมันเป็นดาวเล็กนิดเดียวเองอ่ะอันมันเล็กมากเลยอ่ะเล็กจ้อยมากเลยแล้วเราจะหาเจอให้ครบได้ยังไงกันเนาะ Robux ก็ไม่มีนะเนี่ยเจอบอร์ดโอเค เราจะตามหาได้โดยใช้ฟรีนั่นเองเรามันสายฟรีอยู่แล้วเพราะว่าพี่ปะโอไม่ค่อยมีปัจจัยนั่นเองเป็นคนจนนะครับแต่รวยน้ำใจนะบอกก่อน เฮ้ยอยู่ไหนนะจ๊ะ เฮ้ย มีตัวตนอยู่จริงไหม หายจ้อย และตอนนี้เราเจอขอนไม้กับเรือแล้วได้ขอนไม้ครบแล้วสามชิ้นนั่นเอง อ่าต่อไปจะเป็นอันไหนกันนะปราสาททรายตรงนี้ก็ครบแล้วสามโอเคต่อไปเราจะไปดูตรงนี้บ้างน่าจะมีตรงธงนะใช่ด้วยเป็นไงเจอดาวแล้วเก็บดาวดีกว่าเก็บดาวดีได้ดาวครบแล้วขาดบอร์ดอยู่หนึ่งอันบอร์ดน่าจะอันนี้หรือเปล่านะ อันนี้หรือเปล่าเจอบอร์ดแล้วเหลือลูกบอลกับหอยเชลล์อีกสอง จะตามหาที่ไหนให้เจอนะ หอยเชลล์เนี่ยตรงนี้หรือเปล่านะจ๊ะเจอแล้วหนึ่ง วู้ต่อไปจะมีตรงไหนอีกนะหอยเชลล์มีอยู่บนธงนี้ไหมไม่มี หรือว่าอยู่ในแมปอันกว้างใหญ่นะลูกบอลก็ยังหาไม่เจอเฮ้ยอ๋อลูกบอลน่าจะอยู่แถวๆบนร่มหรือเปล่าวะต้องดูละ แต่ที่รู้ๆคือหอยเชลล์อะที่มันหายากแต่เราหาเจอดินี่ไงเจอแล้วหอยเชลล์ชิ้นสุดท้ายสุดยอดเหลือลูกบอลลูกบอลเราจะตามหาที่ไหนกันดีนะ ตามหายังไงก็หาไม่เจอลูกบอลเราปีนรอบแมปละโอ้โหอุ๊ย อุ๊ยเหมือนจะเห็นตรงนู้นไกลๆเห็นไหมครับอยู่ข้างบนเลยต้องปีนอ่าในที่สุดเราก็เจอแล้วต้องปีนขึ้นที่สูงนะครับแบบนี้อ่าไม่ยากเจอแล้วลูกสุดท้าย กดเลยพร้อมกันทุกคนเพื่อนๆสาม สอง หนึ่ง เย้เจอแล้ว กลับมาที่ล็อบบี้กันดีกว่าเรียบร้อยสุดยอดไปเลยเราหาครบแล้วเรามีดวงดาวเพิ่มไหมเราสามารถสุ่มสัตว์เลี้ยงได้ไหมดูก่อน ซื้อได้ต้องใช้สิบห้าดาวนะครับตอนนี้เรามีห้าสิบดาวอู้แล้วเราก็ซื้อแบบห้าสิบดาวไปเลย มาได้ตัวอะไรกันเนาะเฮ้ยชึบขอตัวงาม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 ๆนะอ่าได้เสือ โอ้ได้เสือด้วย เรามีสัตว์เลี้ยงเยอะแยะ มีลิง มีเสือ มีไข่ มีกระต่ายเห็นไหม เราเอาเสือดีกว่า เพราะเสือเราเพิ่งได้มาเมื่อกี้ ดี แล้วดูหน้าตาเสือเราเป็นไง นี่น่ารักบ้องแบวมาก <laughs> สุดยอด วันนี้เราก็หาครบแล้วนะครับ แล้วเราสามารถไป map อื่นได้ด้วย ใช่ ลืมบอกไป พอเราหา map นี้ครบแล้วใช่ไหมครับ ก็จะมี map ที่สี่ปลดล็อกมา พอเราหา map ที่สี่ปลดล็อกได้ ก็จะไป map ที่ห้านั่นเอง มีเยอะมากๆเลย โอเคนะครับทุกคน สนุกกันหรือเปล่า วันนี้ก็อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย ฟิววู้ฮู้